ผมมีความภูมิใจและก็ปลาบปลื้มใจมากนะครับที่ได้มาเป็นประธานในงานครบ แปดสิบ ปีของกรมการแพทย์ในวันนี้ ผมย้ำว่าไม่มีการให้อะไรที่มีค่ายั่งยืนที่สุดเท่ากับการให้ชีวิตหรือการให้สุขภาพที่ดี นี่คือสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขและก็กรมการแพทย์ได้ปฏิบัติ แล้วก็ทำหน้าที่อย่างยาวนานมาครบ แปดสิบ ปี ผมมีความเชื่อมั่นในคนทำงานหน้างานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้บริหารจากรุ่นสู่รุ่น แปดสิบ ปีเป็นชั่วอายุคนหนึ่งคนนะครับ แปดสิบ ปีจะสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพในวิชาชีพแพทย์ และก็บุคลากรทางการแพทย์ พยาบาลเจ้าหน้าที่ ทุกส่วนมีความสำคัญสอดรับกัน ซึ่งก็จะนำไปสู่ที่ผมพูดเมื่อสักครู่ว่าเป็นการให้ที่มีค่าและก็ยั่งยืนที่สุด นั่นคือการให้สุขภาพและก็ชีวิต ให้ดูถึงการรักษาของเทคโนโลยีที่ใช้เทคโนโลยีนี้ คนอายุ แปดสิบสี่ เป็นโรคเส้นโลหิตตีบนะครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีรักษา แปดสิบสี่ ตอนนี้ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้ว และอีกรายหนึ่งคือ หกสิบ กว่าใช่ไหมครับ ก็สามารถลุกขึ้นมาเดินได้ เพราะฉะนั้น ผมจึงขอสรุปในแง่ของการเปิดงานกรมการแพทย์ แปดสิบ ปีวันนี้ว่า วันนี้ทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต ไม่ใช่แค่นี้ แต่ แปดสิบ ปี ผมคิดว่าคนที่อยู่ในสังกัดกรมการแพทย์หรือเกี่ยวข้อง มีบุคลากรที่มีความสามารถอย่างเต็มที่ที่จะช่วยชีวิตและก็ช่วยสุขภาพของคนไทยอย่างมาก และนี่คือคุณภาพของการรักษาของรัฐและกระทรวงสาธารณสุข ผมขอขอบพระคุณบุคลากรนะครับจากรุ่นสู่รุ่น และผมขอฝากอนาคตให้กับรุ่นต่อไป ช่วยพัฒนากรมการแพทย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีก ยี่สิบ ปี วันนี้ แปดสิบ ปีนะครับ หรืออีกร้อยปี ให้ประเทศไทยมีชื่อเสียงก้องโลกนะครับ ว่าเรามีระบบสาธารณสุข ให้คนทั่วโลกใฝ่ฝันที่จะเข้าคิวมาเดินทางรักษาที่ประเทศไทย ให้ระบบสาธารณสุขไทยเป็นที่เชื่อมั่นตลอดไปนะครับ ขอเปิดการประชุมวิชาการ แปดสิบ ปี กรมการแพทย์ ทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต Do our best for all และขอให้การจัดงานครั้งนี้ประสบความสำเร็จ บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการ ขอบพระคุณครับ